Okay.
แม้ว่าช่วงหลังๆนี้หนังฟอร์มใหญ่ของ Marvel ในต้นปี 2022 อย่าง Doctor Strange in the Multiverse of Madness จะปล่อยแค่ตัวอย่างสั้นๆออกมาเป็นระยะระยะเพื่อเรียกน้ำย่อยความน่าสนใจ ก่อนที่หนังจะฉายในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ให้มากที่สุด แต่รายละเอียดในตัวอย่างเหล่านั้น ก็เริ่มที่จะเผยฉากสำคัญออกมาเรื่อยๆ จนเนื้อเรื่องบางส่วนที่หลายๆ คนเคยคาดเดาไป ถูกตัวอย่างใหม่สับขาหลอกให้มีความน่าสงสัยมากขึ้นไปอีก และเมื่อไม่กี่วันก่อน ตัวอย่างสั้นประมาณ 1 นาทีที่ทาง Marvel เพิ่งปล่อยออกมา ในชื่อ Doctor Strange in the Multiverse of Madness Dream ก็มีหลายๆ จุดหลาย ๆ ประเด็นให้เราได้เอามาคุยกัน ฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าตัวอย่างสั้นล่าสุดนี้จะมีฉากอะไรน่าสนใจกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าวิดีโอนี้ อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของหนังและซีรีส์เรื่องก่อนๆในจักรวาล MCU ออกมา หากใครที่ยังดูไม่ครบและยังไม่อยากถูกสปอยล์ก็ขอให้ข้ามคลิปนี้กันไปก่อนนะครับ สัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวออกมาอาจจะเป็นผลมาจากพลังของวันด้า ในตัวอย่างดังกล่าว เราจะได้เห็นว่าอสูรกายที่ปรากฏตัวออกมาทั้งสองตัวในฉากที่หว่องกับวันด้ากำลังจะช่วยกันรับมือกับภัยอะไรบางอย่างนั้น เราจะได้เห็นว่าอสูรกายสองตัวมันมีดวงตาสีแดง ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากเวทมนต์ Chaos Magic ของวันด้า และพวกมันก็น่าจะอยู่ฝั่งเดียวกันกับทั้งสองในการต่อสู้ครั้งนี้ ทั้งนี้เมื่อย้อนไปดูบรรดาอสูรกายตัวอื่นที่ปรากฏออกมาก่อนหน้านี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวที่จับอเมริกาชาเวสตรึงเอาไว้ อสูรตัวนั้นก็อาจจะเป็นอสูรจากมิติอื่นที่วันด้าปลดปล่อยออกมาใช้งานเพื่อภารกิจของเธอเอง รวมไปถึงกากันทอสที่บุกนิวยอร์กก็อาจจะเป็นผลมาจากพลังของเธอเองเช่นกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวอย่างทำให้เราเข้าใจว่าวองจะต้องร่วมมือกันกับวันด้าเพื่อรับมือกับภัยบางอย่างในตอนที่ทั้งสองอยู่ในปราสาทดาร์คโฮลจึงมีความเป็นไปได้ว่าในตอนแรกนั้นวันด้าอาจจะมาในสถานะตัวร้ายจริงๆ แต่เหตุการณ์อาจพลิกผันให้เธอต้องกลับมาเข้าร่วมกับฝั่งดีนั่นเอง ลูกๆของวันด้า บิลลี่และทอมมี่ ก็ยังเป็นอีก2ตัวละครที่ปรากฏออกมาในตัวอย่างนี้ เพื่อเผยถึงข้อมูลความต้องการที่ชัดเจนของวันด้าออกมา ว่าเป้าหมายของเธอนั้นคือลูกๆจริงๆ ซึ่งภาพทับซ้อนที่ปรากฏออกมาในตอนแรก ก็จะเป็นการที่วันด้ากำลังเดินไปหาลูกๆทั้งสองที่บ้านในเวสต์วิลล์แต่ในขณะที่เธอกำลังจะเอื้อมมือไปจับ ภาพก็ตัดกลับมายังฉากที่วานด้านั่งอยู่กลางเทียนจำนวนมาก ซึ่งสถานที่ดังกล่าวก็จะเป็นจุดที่เธอเอาไว้ใช้ทำพิธีจากตัวอย่างก่อนๆส่วน location นั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าเป็นคามาทาชจากพื้นที่มีลักษณะเหมือนกัน ส่วนเธอนั้นจะมาร่ายเวทมนต์อยู่ที่นี่ได้ยังไง และกำลังร่ายเวทมนต์อะไรอยู่ มันก็จะยังคงเป็นปริศนาอยู่ โดยความเป็นไปได้ของเนื้อเรื่อง ก็คือวานด้านั้นอาจจะตัดสินใจเดินทางไปทำพิธีดังกล่าวในช่วงแรกๆเพื่อหวังจะตามหาลูกๆให้เจอ แต่ความผิดพลาดที่ทำให้เธอไม่สามารถเข้าไปหาพวกเขาได้นั้น ก็น่าจะเป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพลงในตัวอย่างที่พูดถึงเรื่องความฝัน ในตัวอย่างนี้จะมีการใช้เพลง All I Have to Do Is Dream ของวงดูโอสุดคลาสสิกอย่าง Everly Brothers ซึ่งความหมายของเพลงนั้นก็จะพูดถึงเรื่องชายหนุ่มคนหนึ่งที่คิดถึงคนรักมากๆ และแม้ว่าเขาจะโศกเศร้าแค่ไหนก็ตาม วิธีเดียวที่จะทำให้คนรักกลับมาอยู่ในอ้อมแขนของเขาได้ก็คือการฝันนั่นเอง เขาต้องการให้คนรักกลับมาหาถึงขนาดยอมแลกทุกอย่างเพื่อที่จะได้หลับฝันถึงเธออีกครั้ง ซึ่งประเด็นในเรื่องความฝันก็จะเข้าไปสอดคล้องกับชื่อตัวอย่าง และเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างในตัวอย่างที่ Doctor Strange เองนั้น มักจะฝันประหลาดๆอยู่เสมอจนสับสนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นอันไหนจริงอันไหนหลอกกันแน่ ส่วนการยอมทำทุกอย่างเพื่อขอให้คนรักกลับมา แม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นความฝันที่อันตราย ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงเรื่องราวของ Doctor Strange เองใน What If ในตอนที่มีชื่อว่า Doctor Strange Lost His Hand Instead of His Heart ซึ่งเป็นตอนที่เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คริสตินกลับมา และอีกประเด็นก็จะเป็นเรื่องของวานด้าที่ยอมทำทุกอย่าง เพื่อขอแค่ให้ลูกๆของเธอกลับมาเหมือนกันนั่นเอง และในตัวอย่างนั้นก็จะมีจังหวะที่ทั้งสอง พูดประโยคเดียวกันทับซ้อนออกมาอีก ว่าพวกเขามักจะฝันแบบเดิมซ้ำๆเหมือนกันอีกด้วย เพื่อบ่งบอกเรื่องราวของทั้งคู่ ว่าจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกันอย่างเลี่ยงไม่ได้นั่นเอง
The same dream.
ตัวแปรของคริสตินพลาเมอร์ที่หายตัวไป กลายเป็นว่าในฉากฉากหนึ่ง ตัวละครตัวแปรของคริสตินที่เคยปรากฏออกมาในตัวอย่างแรกๆ พร้อมกับ Doctor Strange และอเมริกาชาเวสดันหายตัวออกไปจากตัวอย่างนี้ซะอย่างนั้น ซึ่งในตอนแรกตัวอย่างก็น่าจะทำให้คนดูเข้าใจว่าทั้ง 3 อาจจะเดินทางไปยังดิมิเอิร์ชบ้านเกิดของอเมริกาชาเวสเพื่อสืบหาต้นตอของทุกอย่าง แต่พอมาคราวนี้หลังจากคริสตินหายไป มันก็ยิ่งบ่งชี้ว่าตัวอย่างของมาเวลมักจะมีการตัดสลับเนื้อหาเพื่อสับขาหลอกคนดูไปมาอยู่เสมอ ส่วนชะตากรรมของตัวแปรคริสตินที่น่าจะทำงานอยู่ในองค์กรอิลลูมินาติก็จะยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าเธอ จะรอดจากการรุกรานของภัยร้ายบางอย่างที่บุกมายังอิลลูมินาติ headquarter หรือไม่ และถ้าไม่รอดนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เธอ ไม่ได้เดินทางมากับ Doctor Strange และอเมริกาชาเวสนั่นเอง Evil Strange สามตาที่อาจจะเป็นหนึ่งในวายร้าย ในทีแรกนั้นมีการคาดเดาไปในหลาย ๆ ทาง ว่า Evil Strange ที่ปรากฏตัวออกมา อาจจะไม่ใช่วายร้ายตัวจริง และอาจจะเป็นตัวละครที่เข้ามาเผยข้อมูลของสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้น แต่ในตัวอย่างดังกล่าว นอกจาก Evil Strange จะเผยดวงตาที่ 3 ของตัวเองออกมาแล้ว เราก็ยังจะได้เห็นว่าตัวละครนี้กำลังจะเริ่มเปิดฉากต่อสู้กับ Doctor Strange อีกด้วย ซึ่งดวงตาที่ 3 นั้น หากอ้างอิงจากใน comic ก็เป็นไปได้ว่า Evil Strange อาจจะสามารถใช้ The Third Eye of Horus ซึ่งเป็นไอเทมที่จะทำให้เขาสามารถมองเห็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากเวทมนต์ได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งตาที่ 3 หากอิงความเชื่อตามศาสนามันก็จะเกี่ยวข้องกับพระอิศวร ซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 ผู้ยิ่งใหญ่ในศาสนาฮินดู โดยดวงตาที่ปรากฏออกมาก็อาจจะหมายถึงความหายนะนั่นเอง อีกทั้งมันยังเป็นดวงตาที่พระอิศวรใช้มองเข้าไปในจักรวาลที่ลึกลับซับซ้อนเกินกว่าที่สายตาทั้งสองข้างจะมองเห็น การเปิดดวงตาที่ 3 ของ Evil Strange นั้น จึงไม่ใช่ลางดีแน่นอน และตัวละครนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในวายร้ายที่ Doctor Strange คงจะต้องรับมืออย่างเลี่ยงไม่ได้แน่นอน โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับจุดสังเกตเพิ่มเติม ในตัวอย่าง1นาทีของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่แม้จะเป็นตัวอย่างสั้นๆ แต่ก็ยังแอบแฝงจุดสังเกตที่น่าสนใจมากๆเข้ามาให้เราได้คาดเดากันอีกตามเคยทำให้มาถึงจุดนี้แล้ว แม้วายร้ายของเรื่องนั้น ก็จะยังคงเป็นปริศนาที่ทางมาเวลพยายามสับขาหลอกผู้ชมไปมาแบบต่อเนื่องให้เราเข้าใจ ว่าอาจจะเป็นวันด้าเอง หรือเป็น Evil Strange รวมไปถึง Defender Strange Zombie ที่น่าจะยืนอยู่ในฝั่งวายร้ายตัวหนึ่งแบบเลี่ยงไม่ได้แล้ว แต่ยังไงเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆไหม และก่อนที่หนังจะฉายตัว Marvel เองจะปล่อยตัวอย่างออกมาอีกหรือไม่ หรืออาจจะเลือกปล่อยตัวอย่างสั้นๆ แต่มีฉากสำคัญแบบนี้ออกมาในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่ภาพยนตร์จะเข้าฉาย ซึ่งถ้ามีจุดสังเกตเพิ่มเติมอะไร เราก็จะเอามาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ชมกันอีกแน่นอน ท้ายที่สุดนี้ถ้าเพื่อนๆ คิดว่าอาจจะมีจุดสังเกตในตัวอย่างสั้นล่าสุดจุดไหน นอกเหนือจากที่พวกเรายกตัวอย่างมา ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา What The Flix โดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ